สวัสดีค่ะเมื่อทุกคนวันนี้เราจะมาจัดกิจกรรมแจกสกุชชี่กันก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เราจะจัดเป็นตัวนี้เลยนะ เป็นบันหมูนะ เรามีอยู่2ตัวก็เลยจะมาแจกตัวนี้กัน นี่สโลนะ นิ่มด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกติกากันเลย ข้อที่ 1 กดไลค์คลิปนี้และคลิปอื่นอีก 4 คลิป รวมคลิปนี้เป็น 5 คลิปนะ ข้อที่ 2 กด Subscribe Channel นี้ 2 ข้อนี้เราตรวจได้นะ ข้อที่ 3 เมนชื่อ อายุ ID ไลน์เดี๋ยวเราจะใช้ไลน์พ่อสำหรับคนที่ได้นะ ข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายนะก็คือ อยากได้เพราะอะไรนะ ให้เมนว่าอยากได้เพราะอะไร ถ้าใครถูกใจก็จะเพิ่มให้เป็น 2 สิทธิ์ ส่วนใครที่ไม่ถูกใจก็มี 1 สิทธิ์นะ ก็มีแค่สิทธิ์เดียว แต่ถ้าถูกใจก็จะเพิ่มให้เป็น 2 สิทธิ์นั่นเอง ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย